สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆคะวันนี้ป้ากำไลมานำเสนอเมนู ปลากะพงนึ่งมะนาวค่ะ มาเตรียมน้ำราดกันก่อนเลยค่ะ เปิดไฟตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าไปสักหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ อันนี้ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหวานมากหวานน้อย แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ เสร็จแล้วเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะให้มันเดือดนะคะ เดี๋ยวพอเดือดได้ทีแล้ว เราก็ยกลงไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยกลงเลย แล้วก็ต่อด้วย เอาซึ้งใส่น้ำตั้งไฟไว้นะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วระหว่างรอให้น้ำเดือด เราก็มาเตรียมปลานะคะ นี่ค่ะ ป้ากำไลจะเอากะหล่ำปลีรองก้นด้วยนะคะ จะได้มีผักกินด้วยค่ะ ใส่ไปเลยตามใจชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ กะหล่ำปลีพร้อมแล้ว เอาปลากะพงของเรามาลงวางไว้เลยค่ะ นี่ พอดีพอดีจานเลยนะคะ ทีนี้ก็มารอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้ว เอาปลาลงไปนึ่งเลยค่ะ ประมาณสัก 20 นาทีก็สุกแล้วนะคะ นี่ควันฉุยเลยค่ะ ปิดฝาไว้ ระหว่างที่เรารอให้ปลาสุกนะคะ เราก็มาทำตรงนี้ต่อค่ะ น้ำที่เราเคี่ยวไว้เมื่อกี้นะคะ ปล่อยไว้ให้เย็นค่ะ แล้วก็มาเอากระเทียมสับ พริกสดสับ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามใจชอบเหมือนกันนะคะ แล้วก็บีบมะนาวค่ะ วันนี้ป้ากำไลจะให้มันเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจก็ใส่มะนาวไปประมาณเกือบ2ลูกอะค่ะ นี่เสร็จแล้วก็มาคนๆให้มันเข้ากันนะคะทำไปก็น้ำลายไหลนะคะ <laughs> เวลาไปซื้อเขากินเนี่ยมันก็แพงอยู่นะคะ เอามาทำกินเองประหยัดหน่อยค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ คิดว่าสุกแล้วค่ะ แต่ขอเช็คชัวร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการเอาส้อมไปจิ้มจิ้มค่ะ ถ้าทะลุไปถึงไหนถึงไหน ก็แสดงว่าสุกแล้วนะคะ พอปลาสุกแล้ว เอาน้ำราดที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาราดเลยค่ะ นี่เป็นโอกาสของเราแล้วนะคะ อยากจะให้มันเป็นรสชาติแบบไหน อยากใส่อะไรลงไป ใส่เลยค่ะ นี่ใส่ผักลงไปนิดนึง หอมด้วยเป็นผักด้วยนะคะ แล้วก็ขอตกแต่งนิดนึงค่ะ นี่ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่ดูป้ากำไลมากันจนถึงตอนนี้ ยังไงก็ฝากติดตามป้ากำไลไปด้วยเรื่อยๆนะคะ ใส่ผักเสร็จแล้วปิดฝาหนึ่งต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะได้ทีแล้วนะคะ มาค่ะพี่ๆมากินข้าวกับป้ากำไลกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ